ขี้ดื้อ มานี่เร็ว เร็วเร็วดื้อเร็ว เร็ว อุ๊บ น่ะ ตัวผู้ก้อนหมู่นี่ ดื้อมาแล้ว ดื้อ ดื้อมาแล้ว ดื้อมาแล้ว อีปุย ดื้อมาแล้ว ดื้อมาแล้ว มันมีได้พอกิน สิมาหาดื้อนี่เด้อ นี่ตัวดื้อ อ้าย สน โอ้ <laughs> นี่มันขี้ดื้อแหง อ่ะ อีไงก็อย่าเลียนแบบ เกาให้นอนหลับ เกาให้นอนหลับเลย มาคือเกาให้ได้นี่ คือชอบให้เกา เกาเสร็จแล้วก็นอน ไม้ตายของขี้ดื้อ ไม่ ม่วนเด้ เกาเฮ้อแล้ว ชะน้อยนี่ก็นอนนะบาดเพิ่น ตุ้ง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  ไป ปุ่น ปุ่น นี่ จะเป็นเพิ่นดื้อ ปุ่น มา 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 เดี๋ยว เดี๋ยวดื้อ เดี๋ยว มา นั่น มา ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ มาเคอๆแล้วยับมา มาเคอๆแล้ว เร็วเร็วมาเคอเคอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือฉันเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอ้าจะมากินมือได้ไงเนี่ยโอ้ ได้ทีจะดูด นั่นหาวนอนหาวนอน มาเก่าเฮ้อไหม ไม่นอนนะเก่าเฮ้อไหม ง่วงนอนเหรอเก่าเฮ้อ หนูช่วยไหมคะ หนูชอบให้เกาค่ะ หนูชอบมากเลย ไม่เกาให้หนูหนูชน หนูขวิดเลยนะ สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรเอ่ย ฮะ ฮะ ไม่ต้องดม อย่าเลียนะ หนูจะง่วงแล้ว หนูจะง่วงแล้ว เหยียบเกือบนี่ มาเดินมา เร็ว กระปุกอย่าไปซ่อน้อง ไอ้ ไอ้ ส่วนไม่ช่วงหนอนหน้าเนี่ย นี่ ส่วน ไอ้ เบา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  ดูมันทำดูมันทำ ทูเหรอ ไม่ นี่หนูนอนแล้วหนูง่วงแล้ว ลูบให้หนูหน่อยลูบให้หนูหน่อยหนูง่วงหนูง่วง กัดมันเลยกระปุกอะชนมันเลยชนมันเลยกระปุกอะ หนูง่วงค่ะหนูง่วงค่ะ เขี่ยวเพื่อ ไปแล้วสั่งซ้อ ท่ออะไรเนี่ยแต่ละโตน่ะ พูด ไปไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้วซ้อ